สวัสดีค่ะ พบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมคอนโดในย่านบางเสาธงค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่แล้วค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้คอนโดนะคะ ที่เดินทางสะดวกสบาย หรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่อยู่ในย่านของมหาวิทยาลัย ABAC บางนา อยากจะได้คอนโดนะคะ ก็สามารถชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะเป็นห้องนะคะที่มีพื้นที่กว้างค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะมีทั้งห้องโถง ห้องนอน ห้องครัวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันค่ะว่าด้านบนจะเป็นยังไงค่ะสำหรับภายในห้องคอนโดแห่งนี้นะคะ ส่วนที่นี่ค่ะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ และก็ยังมีฟิตเนสให้คุณได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ และอย่างที่โบบอกไปว่าเดินทางได้สะดวกสบาย เพราะว่าอยู่บนเส้นบางนาตราดนั่นเองค่ะ ก็จะมีทั้งทางด่วนบูรพาวิถีนะคะ หรือว่าเชื่อมต่อกับทางด่วนพระราม 9ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Swift Condo แห่งนี้นะคะ ที่โบจะพาไปชมห้องกันค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่อาคาร C ค่ะ ชั้น 7 นะคะ ห้องเลขที่ 161/58 ค่ะ ส่วนด้านในห้องจะเป็นยังไง ตามโบไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เข้ามาด้านในของตัวห้องนะคะ เราเดินเข้ามาก็จะเจอกับห้องครัวค่ะ ห้องครัวจะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายมือนะคะ และห้องน้ำจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ ห้องครัวมุมนี้เรามีการ built in furniture ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีซิงค์นะคะ ซึ่งคุณสามารถเอาไว้ล้างจานได้ ห้องไหนนะคะ หรือว่าครอบครัวไหนที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็อยากจะทำอาหารก็สามารถซื้อเป็นเตาไฟฟ้ามาทำอาหารภายในห้องได้ค่ะ พร้อมกับชั้นวางนะคะ ที่มีตู้เป็นระบบ soft close ค่ะ กันกระแทกให้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ สะดวกสบายมากค่ะ ห้องไม่เล็กเกินไปนะคะ และที่สำคัญเลยด้านในห้องน้ำนี้มีการแยกส่วนเปียกและส่วนแห้ง เป็นห้องอาบน้ำแยกให้ค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันและสภาพใหม่มากเลยค่ะ และเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถงนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันเช่นเดียวกันค่ะ มีทั้งโซฟานะคะ โต๊ะค่ะ มีชั้นวาง มีพรมนะคะ มีชั้นวางทีวีค่ะ แปลว่าคุณเดินเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ ถือกระเป๋ามาใบเดียวไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่ห้องนอนกันค่ะ ไปชมห้องนอนกันต่อเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้องนอนนี้กว้างมากๆเลยค่ะปกติแล้วถ้าคุณอยู่คอนโดหรือว่าเคยชมคอนโดที่อื่นนะคะห้องนอนก็จะไว้เป็นที่นอนหรือว่าเตียงอย่างเดียวแต่ว่าที่นี่นะคะก็จะมีห้องที่กว้างค่ะวางเตียงขนาด5ฟุตได้มีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันค่ะและด้านหลังโบมีโต๊ะทำงานให้ด้วยนะคะมีโต๊ะพร้อมกับเก้าอี้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูเฟอร์นิเจอร์ในห้องกันนะคะอย่างที่บอกว่ามาตัวเปล่าก็อยู่ได้เลยตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ เป็น2ประตูแบบไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่มีบานกระจกอยู่ด้านหน้าด้วยค่ะชั้นวางเยอะมากเลย และก็มีมุมเก็บของให้คุณอีกเพียบเลยค่ะสำหรับห้องนี้ และด้านนี้ค่ะจะมีอีกหนึ่งมุมนะคะซึ่งเป็นระเบียงขนาดเล็กตรงนี้คุณสามารถนะคะวางหรือว่าปลูกต้นไม้นะคะหรือว่าอยากจะได้เป็นต้นแคนตัสเล็กๆน่ารักมาตกแต่งตรงนี้ได้ค่ะเป็นมุมซักล้างขนาดเล็กก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดจากมุมซักล้างนะคะก็จะเจอกับหน้าต่างขนาดใหญ่ของตัวห้องค่ะที่อยู่ติดกับบริเวณเตียงนะคะซึ่งตรงนี้คุณสามารถเปิดรับลมได้ตลอดเวลาเลยและที่ดีที่สุดเลยค่ะมุมห้องนี้ดีมากๆเลยเพราะว่าหันหน้าเข้าหาประตูทางเข้าโครงการพอดีเลยค่ะ ถึงจะเป็นห้องคอนโดนะคะแต่ว่าที่นี่เขาใส่ใจในเรื่องของการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ค่ะอย่างตู้เสื้อผ้าที่โบพาไปชมกันนะคะด้านในตู้เสื้อผ้าก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นชั้นวางให้อย่างมากเลยค่ะและที่สำคัญเลยค่ะอย่างที่นอนนะคะตรงนี้ที่โบพามาชมกันค่ะเขาใส่ใจในเรื่องของฟังก์ชันให้คุณสามารถเก็บของบริเวณใต้ที่นอนก็ได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง Swift Condo เริ่มต้นที่หน้าโลตัสบางนา ขับตรงไปประมาณ 18 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับต่อไปอีก 180 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนัมเบอร์วัน ขับตรงต่อไปอีก 350 เมตร จุดหมายจะอยู่ด้านขวามือค่ะ
และที่นี่ก็คือ Swift Condo ค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกใจกันไหมคะ ต้องบอกว่าแนวคิดของการออกแบบห้องที่นี่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าทำฟังก์ชันห้องให้ใหญ่แล้วก็กว้างค่ะ ที่สำคัญคืออุปกรณ์หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยสามารถวางของหรือว่าใส่ของเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่บางเสาธงนะคะ หรือว่า อยู่ที่ซอย A b a c นั่นเองค่ะนะคะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดในย่านนี้ก็สามารถมาชมกันได้ค่ะ และสามารถติดต่อพวกเราได้ผ่านทางช่องทาง J Asset Management ค่ะ Facebook Fanpage หรือว่าที่ YouTube Channel ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ โบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกชมอีกมากมาย จะมีทั้งบ้านและคอนโดอาคารพาณิชย์ ไปติดตามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ และที่สำคัญเลยเรามีให้บริการนะคะคำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน EP หน้าเราจะพาไปชมที่ไหน ติดตามกันต่อได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ